สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้นะครับมาพบกับมันแมทของเราเช่นเคยนะครับเรียนคณิตศาสตร์ยังไงให้มันๆนะครับในเรื่องของการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะครับซึ่งใน อี พี ที่ผ่านๆมานักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับอ่าเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับที่มีวงเล็บและการบวกลบคูณหารจำนวนนับที่ไม่มีวงเล็บนะครับอ่านักเรียนก็คงจะ คุ้นเคยนะครับแล้วก็สร้างความคุ้นเคยแล้วก็หาคำตอบหาผลลัพธ์มาได้นะครับวันนี้นะครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนนะครับแบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บนะครับโดยใช้สูตรเดิมของเรานะครับนั่นก็คือสูตรของวัวควายหายบ้าแล้วนะครับซึ่งถ้านักเรียนจำประโยคนี้ได้นักเรียนจะทำเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับได้แน่นอนครับพร้อมแล้ววันนี้เราไปเรียนกันได้เลยนะครับ
ครับนักเรียนใน อี พี ที่สี่นี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารระคนนะครับแบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บนะครับอ่าใน อี พี ก่อนหน้านะครับนักเรียนจะได้เรียนเรื่องการ อ่าการบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บใช่ไหมครับและไม่มีวงเล็บเนี่ยแยกกันอยู่อ่าเราลองมาทบทวนกันหน่อยแบบมีวงเล็บเช่นอะไรเอ่ยอ่าคุณครูขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับอ่าแบบมีวงเล็บนะครับแบบมีวงเล็บ อ่าแบบมีวงเล็บก็จะประมาณว่า อ่าจะประมาณนี้นะครับ เช่นวงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ บวกด้วย สี่สิบแปด อ่าแล้วก็คูณด้วยสามแบบนี้นะครับเวลาที่เราทำเวลาที่เราทำเนาะถ้ามีวงเล็บเราก็ทำอันนี้เป็นอันดับที่หนึ่งแล้วก็ทำอันนี้เป็นอันดับที่สองแบบนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีวงเล็บอ่าแต่ถ้าไม่มีวงเล็บ ในกรณีที่ไม่มีวงเล็บเช่น อ่าในกรณีที่ไม่มีวงเล็บนะครับเช่น อ่า อ่าคุณครูขอแบ่งนิดนึงนักเรียนจะได้เห็นชัดเจนนะครับอ่าแบบที่ไม่มีวงเล็บเช่น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบสาม คูณด้วยสี่สิบแปด บวกด้วยสามสิบเก้า ลบด้วยศูนย์แบบนี้นะครับเท่ากับเท่าไหร่เนาะอ่าแบบไม่มีวงเล็บเนี่ยนักเรียนก็จะ อ่าต้องดูแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนนะครับอ่า อ่าทำขั้นตอนนี้ก่อนถูกไหมครับอ่าจากนั้นทำขั้นตอนนี้ใช่ไหมครับแล้วค่อยทำขั้นตอนนี้ตามสูตรที่คุณครูให้ไปนั่นก็คือสูตรของ วัวควายหายบ้าแล้วนักเรียนจำได้หรือเปล่าเอ่ยนะครับอ่าวัวควายหายบ้าแล้วหมายถึงว่า ทำวงเล็บก่อนนะครับอ่าแล้วทำคูณทำหารทำบวกแล้วค่อยทำลบอันนี้คือแบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บนะครับวันนี้นะครับวันนี้เราจะเอาทั้งสองอันนี้นะครับอ่าเราจะเอาทั้งสองอันนี้เลยนะครับมารวมกันนะครับในบทเรียนวันนี้นะครับอ่ารวมกันแล้วจะได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปทบทวนสูตรของเราก่อนนะครับนั่นก็คือสูตรวัวควายหายบ้าแล้วนะครับก็คือทริคเด็ดๆที่ช่วยให้นักเรียนทำเรื่องการบวกลบคูณหารละคน อ่าทั้งแบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับแบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บผสมกันเนี่ยนักเรียนเราลองมาทบทวนทริคกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่าทริคนี้เลยนะครับวัวควายหายบ้าแล้วนะครับอ่าเราจะต้องทำอ่าใช้หลักการแก้ปัญหานะครับ เรียงจากคำว่าวัวไปคำว่าควายคำว่าหายคำว่าบ้าคำว่าแล้วเนี่ยอ่า ให้นักเรียนจำให้ขึ้นใจนะครับอ่าก่อนอื่นเลยนะครับคำว่าวัวเนาะอักษรนำคือวอแหวนนะครับอ่านั่นก็คือวงเล็บนั่นเองถูกไหมครับเราจะต้องทำวงเล็บก่อนในกรณีที่โจทย์ใดก็ตามนะครับมีวงเล็บให้ทำวงเล็บก่อนเสมอนะครับอ่าเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับอ่าทำวงเล็บก่อนเป็นอันดับที่หนึ่งต่อไปควายควายคือคอควายใช่ไหมครับก็คือการคูณใช่ไหมครับจากนั้นเมื่อเราสังเกตดูแล้วโจทย์เนี่ยมีวงเล็บ แล้วเนี่ยเราทำวงเล็บเสร็จเรียบร้อยหรือว่าไม่มีวงเล็บก็ตามนะครับเราจะต้องทำคูณเป็นลำดับที่สองนะครับอ่าหายหายคือหารนะครับหารเราจะต้องทำหารเป็นลำดับที่สามนะครับอ่าและบ้าบ้าคือบวกเนาะอ่าบวกนะครับเป็นลำดับที่ สี่นะครับและแล้วแล้วคือลบเป็นลำดับที่ ห้าแบบนี้นะครับนักเรียนจะต้องทำนะครับจากหนึ่งนะครับอ่าทำเรียงลำดับไปนะเราเราทำเราทำวงเล็บแล้วก็เราไปทำบวกอย่างนี้ไม่ได้นะครับผิดนะครับเนาะเราจะต้องทำวงเล็บเสร็จเรียบร้อยเราดูซิโจทย์นั้นมีคูณไหมถ้ามีคูณเราก็ทำคูณนะครับ อ่าจากนั้นเมื่อทำวงเล็บเสร็จแล้วทำคูณเสร็จแล้วดูซิมีหารไหมค่อยทำหารนะครับ อ่าจากนั้นดูซิมีวงเล็บแล้วทำคูณแล้วทำหารแล้วอ่ามีบวกไหมถ้ามีบวกก็ทำบวกแล้วค่อยทำลบเป็นลำดับสุดท้ายนะครับนักเรียนจะต้องทำตามลำดับไปดังนี้นะครับนะเพื่อผลลัพธ์ที่มันถูกต้องนั่นเองนะครับ อ่าเรามาดูข้อนี้นะครับอ่าข้อนี้เลยนะครับ เช่นโจทย์โจทย์ตัวอย่างข้อนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่ามันมีทั้งที่มีวงเล็บและไม่มีวงเล็บซ้อนกันอยู่นักเรียนเห็นไหมเอ่ยนะครับอันนี้คือทริคในการทำนะครับแยกอ่าง่ายๆนะครับมันก็เหมือนกับที่เราทำมาแบบมีวงเล็บกับไม่มีวงเล็บแค่นักเรียนท่องสูตรวัวควายหายบ้าแล้วได้นะครับอ่าขั้นตอนแรกเลยนะครับวัวควายหายบ้าแล้วของเราอ่า วัวนะครับ วัวควายหายบ้านแล้วอ่าทำวงเล็บก่อนใช่ไหมเอ่ยเป็นลำดับที่หนึ่งใช่ไหมครับอ่าลองเขียนก่อนเนาะคูณเป็นลำดับที่สองหารเป็นลำดับที่สามหายใช่ไหมครับอ่าลบเป็นลำดับที่สี่ อ่าบวกครับบวกเป็นลำดับที่สี่และลบเป็นลำดับสุดท้ายแบบนี้นะครับอ่าเราดูก่อนลำดับที่หนึ่งมีวงเล็บไหมเอ่ยอ่ามีวงเล็บมีวงเล็บเราทำไงครับอ่าเราก็คูณอันนี้เป็นลำดับอ่าเอามาบวกกันนะครับเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับจากนั้นเราดูซินะครับวงเล็บมีแล้วคูณมีไหมเอ่ยอ่าคูณไม่มีก็ข้ามไปนะครับต่อไปมีหารไหมอ่ามีหารอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับหารเป็นลำดับที่ ต่อไปเลยนะครับดังนั้นในนี้ก็คือเป็นลำดับที่สองเนาะเพราะมันไม่มีคูณนะครับแล้วจากนั้นบวกไม่มีเนาะอ่ะบวกเนี่ยมีในวงเล็บแต่ว่าแต่ว่าเราทำไปแล้วไงครับนักเรียนและอันสุดท้ายก็คือลบเป็นลำดับที่สามนะครับในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับแบบนี้นักเรียนก็จะได้ลำดับการทำ ข้อสอบข้อนี้นะครับหรือแบบฝึกข้อนี้ก็คืออันนี้คือลำดับที่หนึ่งเห็นไหมครับเอานี้มาบวกกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอาผลลัพธ์มาหารกับหกสิบสี่อ่าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ มาบวกนะครับนักเรียนจะต้องโยงเส้นแบบนี้ให้ได้นะลูกเนาะพยายามโยงให้ได้นะครับ อ่าเมื่อเราโยงเส้นได้แล้วเนาะจากที่เราโยงเส้นเมื่อกี้นะครับอ่าเพื่อให้ชัดเจนเดี๋ยวคุณครูขอโยงให้นักเรียนดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่เป็นขั้นตอนที่หนึ่งอันนี้เป็นขั้นตอนที่สองนะครับจากการวิเคราะห์สิ่งที่ คุณครูสอนไปนะครับเนาะนักเรียนอย่าลืมนะอันนี้เป็นขั้นตอนที่สามนะครับ อ่าเป็นขั้นตอนที่สามแบบนี้นะครับอ่าขั้นตอนแรกเลยนะครับอะไรก็ตามถ้านักเรียนเขียนในวิธีทำเนี่ยอะไรก็ตามที่นักเรียนไม่ใช้นะครับให้นักเรียนเขียนเหมือนเดิมนะครับอ่าขั้นตอนแรกเลยนักเรียนลอกโจทย์ลงไปก่อนลูกอ่าลอกโจทย์ลงไปก่อน สามหมื่น อ่าเดี๋ยวคุณครูคิดเปลี่ยนไซส์ปากกาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะเขียนไม่พอ สามหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบสี่ ลบด้วยวงเล็บเปิด สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยยี่สิบแปด บวกด้วย สี่หมื่นหนึ่งพัน อ่า สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ นะครับหารด้วย หกสิบสี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่าขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องทำอันนี้ก่อนใช่ไหมครับอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งของเราอ่าบวกกันเราก็เอาไปบวกข้างนอกเนาะ แล้วก็เอาไปบวกข้างนอกอ่าคุณครูจะบวกที่ด้านบนนี้ละกันเนาะ สี่หมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บวกด้วย สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยสี่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ นะครับแปดบวกสี่อ่าบวกจากข้างหลังมาเนาะแปดบวกสี่เป็นเท่าไหร่ลูกสิบสองใส่สองทดหนึ่งนะครับสองบวกศูนย์ได้ศูนย์ทดหนึ่งเป็นสามอ่าสี่บวกศูนย์เป็นสี่ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับอ่าดังนั้นคำตอบอันเนี้ยก็มีค่าเท่ากับ แปดหมื่น ส สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง คือตอนนี้ก็คือเราทำขั้นตอนแรกเนี่ยสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอามาเขียนนะครับ เราก็เอามาเขียน อ่า จากบรรทัดต่อไป ก็อันไหนที่เราไม่ได้ใช้เราลอกลงไปก่อนนะลูก สามหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสี่ เรายังไม่ได้ใช้นะครับ มันเป็นขั้นตอนที่สามเนาะ ลบด้วย อ่า ในวงเล็บเราคิดมาแล้วได้ แปดหมื่นสองพัน สี่ร้อยสามสิบสอง ใช่ไหมครับ แล้วก็หารด้วยเท่าไหร่ อ่า หารด้วย หกสิบสี่ หกสิบสี่ เราก็ยังไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับ ถือว่าเสร็จขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นักเรียน ถือว่าเสร็จขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ อ่า เมื่อเสร็จขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อย สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้มัน อ่า ตรงกันนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สองเราทำอะไร เราเอาผลลัพธ์ตรงนี้มาหารด้วย หกสิบสี่ ใช่ไหมลูก อ่า นั่น นั่นก็คือขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่สองถูกไหมครับ อ่า ที่คุณครู อ่า เน้นสีเขียวไว้ให้นักเรียนนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ไปหาก่อนว่า แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง หารด้วย หกสิบสี่ มีค่าเท่าไหร่นะครับ อ่า มีค่าเท่าไหร่ วิธีการก็คือ ยังไงครับ อ่า สร้างแม่สูตรคูณแม่ที่ หกสิบสี่ แล้วก็ตั้งหาร อ่า เดี๋ยวคุณครูขอขีดตรงนี้นิดนึงนะครับ ในการคิดเลขเนาะ แปดหมื่น สองพันสี่ร้อย สามสิบสอง นะครับ หารด้วย หกสิบสี่ เนาะลูก อ่า ทีนี้เราทำไงต่อนะครับ เราทำไงต่อดี อ่า เราสร้างแม่ที่ หกสิบสี่ ก่อนแล้วกัน หกสิบสี่ หนึ่ง หกสิบสี่ คูณสอง หกสิบสี่ คูณสาม หกสิบสี่ คูณสี่ หกสิบสี่ คูณห้า หกสิบสี่ คูณหก หกสิบสี่ คูณเจ็ด หกสิบสี่ คูณแปด หกสิบสี่ คูณเก้า อ่า ถึงเก้าพอ พอละนะครับ อ่า ได้เท่าไหร่ เราสร้างแม่สูตรคูณก่อนนะครับ อย่ากลัวที่จะเสียเวลานะลูก เพราะว่าถ้าเรามีแม่สูตรคูณแม่ที่เราจะหาเนี่ย เราจะคิดง่ายขึ้นนะครับ หกสิบสี่ คูณหนึ่งได้ หกสิบสี่ เนาะ หกสิบสี่ คูณสองได้ อ่า สองคูณสี่ได้แปด สองคูณหกได้สิบสอง อ่า สามคูณสี่ได้ สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สามคูณหกได้สิบแปด ทดหนึ่งเป็นสิบเก้านะครับ สี่คูณสี่ได้สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ ทดหนึ่งเป็นยี่สิบห้า แบบนี้นะครับ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ต่อไป ห้าคูณหกได้สามสิบ สามสิบ ทดสองเป็นสามสิบสองนะครับ อ่า หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง หกคูณหกได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสองเป็นสามสิบแปดนะครับ ใช้การคูณในแนวนอนนะนักเรียนในการสร้างแม่สูตรคูณเนี่ยครับ เนาะ อ่า ต่อไป หกสิบสี่คูณเจ็ด เจ็ดสี่เท่าไหร่ลูก ยี่สิบแปด ใส่แปดทดสอง เจ็ดหกเท่าไหร่ เจ็ดหกเท่าไหร่ อ่า เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหก สี่สิบสอง ใช่ไหมครับ สี่สิบสองบวกสองเป็น สี่สิบสี่นะครับ อืม แล้วก็แปดคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับ แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง ใส่สองทดสามนะครับ แปดหก แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด สี่สิบแปด บวกสามเป็น สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด เนาะ อ่า ได้ ห้าร้อยสิบสอง ครับ ต่อไปเหลือ เก้า เก้าคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ เก้า สี่ เท่าไหร่เอ่ย เก้า สี่ สามสิบหก ใส่หก ทด อ่า ทดสาม ต่อไป เก้า หก เก้า หก ห้าสิบสี่ ทดสาม เป็น ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด แบบนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้แม่ที่ หกสิบสี่ นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แม่ที่ หกสิบสี่ เสร็จเรียบร้อย เราก็เอามาหารนักเรียน หกสิบสี่ หาร แปด ไม่ได้นะครับ อ่า หารไปเลย แปดสิบสอง หกสิบสี่ แปดสิบสอง ไม่ได้นะครับ อ่า ได้น้อยสุดคือ หกสิบสี่ หนึ่ง ได้ หกสิบสี่ ลบกัน อ่า แปด นะครับ สิบ เอ่อ สอง สอง ลบสี่ ไม่ได้ ยืม แปด มาเนาะ สิบสอง ลบสี่ ได้ แปด เจ็ด ลบหก ได้ หนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็ดึง สี่ ลงมานะครับ หกสิบสี่ อะไรได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อ่า ใกล้เคียงและน้อยกว่าก็คือ หกสิบสี่ คูณ สอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ อ่า ได้เท่าไหร่ สี่ ลบแปด ลบไม่ได้ ทำไง ยืมมานะครับ เป็น สิบสี่ นะครับ อ่า ลบกันเหลือ หก เจ็ด ลบสอง เหลือ ห้า หนึ่ง ลบหนึ่ง เหลือ ศูนย์ คุณครูไม่เขียนเนาะ ต่อไป อ่า ดึง สาม ลงมา หกสิบสี่ อะไรได้ ห้าร้อยหกสิบสาม อ่า ใกล้เคียงที่สุด หกสิบสี่ คูณ โอ้ เปลี่ยนเป็นปากกา อ่า หกสิบสี่ คูณ แปด ได้ ห้าร้อยสิบสอง นะครับ สาม ลบสอง ได้ หนึ่ง นะครับ หก ลบ อ่า หก ลบหนึ่ง ได้ ห้า นะครับ อ่า ต่อไปทำไงต่อ ดึง สอง ลงมานะครับ ได้ ห้าร้อยสิบสอง อ่า เป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย อ่า นะครับ เห็นไหม เห็นไหมว่า หกสิบสี่ คูณ แปด ได้ ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ลบกันเหลือ ศูนย์ ดังนั้นคำตอบอันนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ อ่า นี่ อันนี้คือคำตอบของ แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง หารด้วย หกสิบสี่ นะครับ อ่า หารด้วย หกสิบสี่ แบบนี้เราก็เขียนเลยลูก อ่า สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เรายังไม่ได้ใช้ ลบด้วย อ่า ผลลัพธ์อันนี้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด แบบนี้นะครับ อ่า เสร็จไปแล้วเรียบร้อย และคงเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่สาม ก็คือเอา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ มาลบกับ อ่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด นะครับ อ่า ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณครูลบอันนี้ก่อนเนาะ อ่า คุณครูลบอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ การคำนวณเนี่ยนักเรียนสามารถคำนวณในใบงานได้เลยนะลูกเนาะ มุมมุมใบงานก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้คุณครูก็ลบก่อน สามหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบสี่ ลบด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด อ่า ลบกันเหลือ สี่ลบแปดไม่ได้ อ่า ยืมมานะครับ กลายเป็น หก เจ็ดลบแปดไม่ได้ยืมไปอีก อ่า ยืมไปอีกจากสองเหลือหนึ่ง สิบเจ็ดลบแปดได้ เก้า หนึ่งลบสองไม่ได้ อ่า ยืมมาอีกนะครับ เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสองได้ เก้า ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ยืมมาอีกนะครับ กลายเป็นสิบ กลายเป็นเก้า อ่า สองไม่มีตัวตัวลบเนาะ อ่า ดึงลงมา ดังนั้นอันนี้คือคำตอบ แล้วก็เอาคำตอบไปเขียนเลยนะครับ การทำแบบนี้นะครับ นักเรียนจะต้องใจเย็นๆหน่อยนะลูก เนาะ ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอน ทีละขั้นตอนนะครับ นักเรียนก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องออกมานะครับ นักเรียนก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องออกมา เนาะ อ่า จากนั้นเราก็เขียนเป็นตัวเลขไทยนะครับ ในคำตอบเนาะ อ่า ตอบอะไรนี่ อ่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ทบทวนก่อนเนาะ นักเรียนจะต้อง โยงเส้นแบบนี้ให้ได้นะครับ โดยใช้ทริคที่คุณครูให้ไปนะ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนและทำอะไรหลังนะครับ จากนั้นนักเรียนสามารถเขียนวิธีทำแบบนี้ได้นะครับ โดยที่นักเรียน ทำตามขั้นตอน อันนี้คือขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้คือขั้นตอนที่สอง และอันนี้คือขั้นตอนที่สาม จากนั้นนักเรียนก็จะได้ผลลัพธ์ที่มันถูกต้องนะครับ ครับผม จากที่นักเรียนนะครับได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวเรื่องราวเกี่ยวกับ การบวกลบคูณหารจำนวนนับแบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับคุณนักเรียนก็คงจะอยากจะทำแบบฝึกหัดละ อยากจะทดสอบฝีมือตนเองแล้วนะครับ อ่า นักเรียนไปทำใบงานนี้เลยลูก ใบงานของหน่วยที่สี่เรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะครับ เรื่องการบวกลบคูณหารแบบมีและไม่มีวงเล็บนะครับ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยอ่าและในนี้จะมีน้องฮิปโปนะครับ บอกว่าในการคำนวณของเรียนมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับอ่าพูดง่ายๆก็คือขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ทั้งหมดก็คือวัวควายหายบ้าแล้วนั่นแหละนะครับเนาะอ่ามีจำนวนสามข้อนะครับ คุณครูเฉลยไปให้แล้วหนึ่งข้อเนาะนักเรียนสามารถทำลงไปในใบงานนี้นะครับ หากเรียนทำเสร็จเรียบร้อย นักเรียนอย่าลืมระบายสีต่างๆให้สวยงามนะลูกอ่าระบายสีต่างๆให้สวยงามเลยนะครับเนาะเพราะว่ายิ่งระบายอ่าให้สวยงามเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้คะแนนเยอะขนาดเท่านั้นนะครับอ่าแต่ระบายสีให้สวยงามอย่างเดียวไม่ได้นะ ตัวหนังสือนักเรียนต้องเป็นระเบียบด้วยนะครับ ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะ อ่าเตรียมในการส่งคุณครูนะครับอ๋อวันนี้นะครับ นักเรียนใครที่เข้าใจแล้วสามารถทำใบงานได้เลย ใครที่ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่แน่ใจ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูต้นต้นคลิปได้นะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ ไปทำใบงานเรื่องการบวกลบคูณหารระคนทั้งที่มีวงเล็บและไม่มีวงเล็บได้เลยนะครับ
วันแมปเรียนออนไลน์คณิตศาสตร์ให้มันมันๆ เย้ บ๊ายบาย
มายแมป เรียนคณิตศาสตร์ให้มันมัน
เรียนวิชาออนไลน์ให้มันมันเย้
เย้